สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็มาดูพระกริ่งกันครับ อันนี้เป็นกริ่งของหลวงพ่อลำไยนะครับ วัดทุ่งลาดหญ้านะครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เป็นกริ่งเนี่ยครับ ด้านหลังเนี่ยจะเขียนว่า ว.ท.ญนะครับ วัดทุ่งลาดหญ้านะครับ เป็นสัญลักษณ์นะครับ ก็ กริ่งรุ่นนี้นะครับ สร้างได้สวยงามอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็นพระดีที่น่าใช้ น่าเก็บสะสมนะครับ ก็ราคาก็ยังค่อนข้างยังไม่สูงมากนะครับ เพื่อนๆก็น่าจะหามาเช่าแล้วก็บูชากันไว้นะครับ นี่ครับ กริ่งหลวงพ่อลำไยนะครับ นี่ครับ เราก็เริ่มจากพิมพ์หน้าก่อนนะครับ เนี่ยครับ ก็จำพิมพ์หน้ากริ่งให้แม่นๆนะครับ สำหรับรุ่นนี้ก็ เป็นเนื้อออกลมดำแล้วก็มีทองเหลืองนิดๆนะ มันไม่จะเห็นนะ ก็เป็นกริ่งลมดำนะที่โดนลมนะ เห็นไหม ด้านข้างเนี่ยเห็นไหมจะมีรอยประกบเนี่ย เห็นไหม รอยประกบเนี่ย เห็นไหมจะเกิดรอยประกบนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะมีเขียนด้านล่างนะครับ ว่า ว.ท.ญนะครับ วัดวัดทุ่งลาดหญ้า นี่อันนี้จะ นี่นะ เนื้อมันจะเป็นเนื้อทองเหลือง อ่ะ เพื่อนๆก็จำพิมพ์หน้านะชัดๆ ซูม เห็นไหม นี่นะ เห็นไหม ความคมชัดของพิมพ์หน้าเนี่ย ค่อนข้างที่จะคมชัดมากเลยครับ บัว พวกบัว การวางมือเนี่ย ค่อนข้างที่จะคมชัด มีการตะไบเก็บเล็กน้อยนะ เห็นไหม ตรงคีบที่มันเป็นรอยประกบของ พิมพ์หน้ากับพิมพ์หลังเนี่ย เขาก็จะตะไบเก็บเพื่อความสวยงามนะเพื่อนๆ แต่ก็จำหน้าจำพิมพ์พระให้แม่นๆนะครับ เห็นไหมเพื่อนๆว่า ลักษณะของนิ้วมือต่างๆเนี่ย ค่อนข้างที่จะแกะได้คมชัดนะครับ เพื่อนๆจะเห็นเลยนะว่าดวงตาเนี่ย มีดวงตา ก็จะกลมเป็นเม็ดนะครับ แล้วก็ลึกลงไป ส่วนเม็ดพระศกอะไรพวกเนี้ยก็จะคมชัดเห็นไหมเพื่อนๆว่าเนื้อพระเนี่ยจะมีความคมชัด เห็นไหมแล้วเนื้อเนี่ยจะออกวันนะเนี่ยเนี่ยจะออก เนื้อส่วนนี้ไม่ใช่จะออกสีเหลือง แล้วก็มีลมดำแซมเล็กน้อยนะ เพื่อนๆจะเห็นได้จากองค์พระเลยนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆมาหน้าเนี่ยจับมันแม่นนะ นี่หน้านี้นะเพื่อนๆเห็นไหมเม็ดพระศกกลมเป็นเม็ดคมชัด นี่เม็ดบัวการวางมือ เนี่ยพิมพ์ของหุ่นเทียนที่รอเนี่ยนะค่อนข้างที่คมชัด แล้วที่สำคัญนะด้านใต้เนี่ยเขาจะไปปั๊มตัดมานะ แล้วก็เอามาอุดไว้ เขาจะใส่กิ่งไว้ด้านใน เพื่อนๆได้ยินกิ่งไหม ใส่กิ่งไว้ด้านในแล้วก็อุด ไอ้ตัวอุดเนี่ยสำคัญนะ ตัวอุดเนี่ย เนื่องจากตัวอุดเนี่ย เกิดจากการปั๊มกระแทก ปั๊มตัด ตัวอุดเนี่ยต้องมีความคมชัด เห็นไหมว่าตัวอุดเนี่ยเห็นไหมว่ามันเกิดจากการปั๊มกระแทก มันจะมีความคมชัดอยู่ครับ เห็นไหม พวกตัวอุดอะไรเนี่ยคือจุดสังเกตนะครับ ของความคมชัด จะต้องมีความคมชัดเห็นไหมเนี่ย แล้วร่องรอยการตะไบออกอะไรเงี้ยก็ชัดเจนนะว่าเขาอุดตรงนี้นะครับเห็นไหมตัวอุด ผมที่ใช้ผมผมใช้ดูเนี่ยผมดูตรงตัวอุดนะให้มันเป็นการปั๊มตัดเนี่ยมันต้องมีความคมชัดเนี่ยตัวอุดนี้จึงสำคัญสำหรับผมนะเพื่อนๆก็สามารถจำไปใช้ได้นะก็เหมือนจำโค้ดนะไอ้จำไอ้ตัวอุดกิ่งข้างใต้เนี่ยที่เป็นฐานเนี่ย เราก็เหมือนการจำโค้ดนะครับเนี่ยพระเนี่ย เราไปจำหน้าจำพิมพ์เราอาจจะจำไม่ได้นะแต่เราเราจำลักษณะของโค้ดได้อย่างเงี้ย อันนี้ก็เหมือนคล้ายๆโค้ดนะเพราะว่ามันใช้การปั๊มตัดมันต้องมีความคมชัดถ้ามันเอาไปทอดมันจะต้อง ทำสองต่อเลยครับทั้งตัวอุดแล้วก็ทั้งองค์พระก็จะทำยากนะเราก็จำตัวอุดให้แม่นๆนะว่าอุดลักษณะไหนนะ เห็นไหม แล้วพิมพ์ทรงต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่คมชัดมากนะครับรุ่นเนี้ย เนี่ยเห็นไหม เนื้อนี่ชัดเจนนะครับเนื้อนี้เห็นไหม เพื่อนเห็นเนื้อไหม ประมาณนี้นะ ด้านหลัง นี่นะ ว.ท.ญเนี่ยนะเนี่ยลึกคมชัดเข้าไปเลยนะ เม็ดพระศกนี่คมชัด เนี่ยเราก็ดูกันทุกมุมนะ ไม่ต้องรีบนะครับดูพระ นี่เห็นไหมความคมชัดความพิมพ์หน้าพิมพ์ตา ต่อมาเดี๋ยวผมจะเริ่มส่องรายละเอียดเลยนะครับเพื่อนๆอ่ะเริ่มจากหน้าองค์พระก่อนนะครับ เนี่ยหน้าองค์พระหน้านี้นะ เห็นไหม หน้านี้นะครับ เห็นไหมว่าทองเหลืองเนี่ยค่อนข้างที่ชัดเจนนะครับ มีลมลำเล็กน้อยนะ แต่หน้าเนี่ยก็ต้องเป็นหน้านี้นะ เห็นหน้าไหม นะครับคมชัดนะครับ เนี่ยชัดเจนนะเพื่อนๆ เม็ดตาคมชัดเม็ดพระศกเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยเนื้อนี่ชัดเจนนะครับเนื้อหา เห็นไหมครับ คมเป็นเม็ดนะครับ ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะรุ่นนี้เห็นไหม เม็ดตาเนี่ยคมชัด เนี่ยดูการวางมือเนี่ย เห็นไหมครับ โฟกัสยากนะมึงนะ เห็นไหม การวางมือเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ เห็นไหมเนี่ยเนื้อเนี่ยดินเนี่ยดินที่รอเนี่ย เห็นไหมมีคราบดินคราบอะไรอยู่นะครับคมชัด เนี่ยถือเป็นเอกลักษณ์เนื้อนะครับเนี่ยเนื้อประมาณนี้เนื้อหาของรุ่นนี้ เห็นไหมมีคราบอะไรอยู่ในองค์พระเนี่ย คือเรื่องปกติของพระหล่อนะเห็นไหม เนื้อนี่ชัดเจนนะเห็นไหม เนี่ย ความคมเนี่ยมันคมระดับนี้เลยไหม เม็ดบัวเห็นไหมเนี่ยมีเส้นเสี้ยนในเม็ดบัวเนี่ย คือธรรมชาติที่สมควรจะมีนะครับ เห็นไหม นี่นะครับชัดเจนนะ ในร่องเนี่ยมันมีเม็ดปูดเนี่ยเห็นไหม ธรรมชาตินะครับ มีรอยลั่นเล็กน้อยมันมือแตก เนี่ยย่นย่นเห็นไหม ถือว่าเป็นพระหล่อที่หล่อได้สวยนะครับเห็นไหมองค์หน้าพระเนี่ย ติด ติดตาเลยนะ เป็นพระศกคมชัดนะครับ เห็นไหม เนี่ยครับเนี่ยคือเอกลักษณ์เนี่ยมีคราบดินคราบอะไรคราบฝุ่น ก็คือมันก็ต้องปรากฏมั้งนะครับเห็นไหม มันล่อมันเห็นไหม นี่ครับ เห็นไหมหน้าตาเนี่ยติดคมชัดนะครับหายากนะหน้าตาติดติดนี้ แกะพิมพ์ได้ สวยนะครับ อืมประมาณนี้นะ เรามาดูด้านข้างกันบ้างนะ เห็นไหม ข้างที่จะชัดเจนนะ ยิ่งด้านข้างยิ่งเหลืองเลย เห็นไหมมันพระศกเนี่ยสังเกตมันพระศกเนี่ย ต้องคมคมชัดๆนะครับ เนี่ยคมคมชัดๆ เห็นไหมมีรอยตะไบแต่งนะครับ ต้องแต่งให้มันสวยนะมันมีขี้ปิ้นนะ เห็นไหมรอยแตก เนี่ยมันธรรมชาตินะครับเนี่ยมันต้องมีความมัน เห็นไหม รอยแตกมันพระศกนี่คมชัด เห็นไหม นะคมชัดนะครับ รอยแตกต่างๆเห็นไหม นะครับชัดเจนนะเนื้อหาเนี่ยเห็นไหม จะออกมีทองแดงปนทองเหลืองนะครับ เห็นไหม มีแดงๆบ้างนะครับเนี่ยเห็นไหม ลักษณะของพระหล่อ นี่ครับ มีรอยลั่นบ้างก็ อย่าถือสานะเป็นพระหล่อ จะให้สวยกิ๊กนี่ก็เป็นไปได้ยากนะครับ แล้วมีคราบเห็นไหม ในร่องนี้ก็ต้องมีคราบต่างๆนะเป็นปกติธรรมชาติ นี่ครับ นี่ครับสำหรับหลวงพ่อลำไยนะครับ วัดทุ่งลาดหญ้าก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยดูคราบฝุ่นเนี่ยเห็นไหมชัดเจนนะครับ ตรงไหนเนี่ย เห็นไหมคราบฝุ่นนี่ชัดเจนนะครับ เนี่ยความแดงของเนื้อเนี่ยนะ เนี่ย หน้าตาเนี่ยติดคมชัดนะครับ อืมปกตินะ เห็นไหมคมชัด นะคมชัดนะ เนี่ยประมาณนี้นะครับสำหรับด้านหน้าและด้านหลัง ของหลวงพ่อลำไยนะนี่พระกิ่งของท่านนะครับ นี่ครับพุทธคุณเมตตาสูงแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับแต่ว่าจุดจบจริงๆนะครับสำหรับ พระรุ่นนี้นะครับให้ดู ตัวอุดกิ่งด้านล่างนะครับ เนี่ยต้องคมชัดลักษณะนี้ครับ นี่ครับตัวจบจริงๆคือตัวนี้นะครับ ให้มีการเป็นการปั๊มกระแทกนะครับ ก็คือต้องดูเป็นพระปั๊มนะด้านล่างเนี่ย ต้องมีความเป็นสันเป็นแท่งคมชัด นี่คือลักษณะเฉพาะใช่ไหมผิวไฟเนี่ย ชัดเจนนะอย่างนี้เห็นไหม นะไม่ต้องจำเราสบายก็ได้จำโค้ด มันคล้ายๆโค้ดนะมันคือตัวตอกลงไป เห็นไหมว่ามันมีเสี้ยนวิ่งด้วยนะเห็นไหม เห็นไหมคมชัดนะครับ แล้วใต้โค้ดเนี่ยเห็นไหมว่าโค้ดเนี่ยต่อเนี่ยที่เขาอุดเนี่ยค่อนข้างที่จะคมชัด จำไว้เลยครับตัวนี้ นี่ครับเนี่ยมีเสี้ยนมีเสี้ยนแตกเนี่ยเห็นไหม ข้างๆตัวอักษรเนี่ยต้องคมชัดลักษณะนี้เลยครับ สำหรับพระกิ่งรุ่นนี้ นี่ครับ จบจริงๆอยู่ที่ด้านล่างนะครับตัวนี้นะครับ นี่มา เราเห็นดูจะมีความเป็นสันเป็นแท่งนะครับคมชัด เนี่ยตัวจบจริงๆนะครับอยู่ด้านล่าง นี่ครับ คมๆชัดๆนะครับเห็นไหม ตัวหนังสือนี้จะคมชัด นี่ครับคมชัดเลยนะเป็นแท่ง ชัดเจนนะครับด้านใต้ฐาน ส่วนพิมพ์หน้าพิมพ์อะไรนี้ก็ต้องจำไว้เห็นไหม หน้าตาองค์พระเนี่ยคมชัดเห็นไหม เห็นไหม ตาลึกๆนะครับ ก็เป็นปกตินะครับของพระแท้ คราบเนี่ยขี้วัวเนี่ยเอ้ยมันไม่ใช่ขี้วัวมันเป็นคราบของการล่อนะครับเนี่ยเห็นไหม ก็ต้องมากดบ้างนะครับ คมชัดเจนนะครับ ประมาณนี้นะ สำหรับหลวงพ่อลำไยนะครับ พระกริ่งของท่านนะครับ พระดีที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ก็ดูไปพอสมควรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอเพื่อนๆนะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ อ่า ผมก็จะนำพระแท้พระดีมาให้เพื่อนๆได้ชมกันเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ส่วน พระไม่แท้ก็มีมาให้ดูนะครับ ไม่ต้องกลัวเหมือนกัน ไม่แท้ยังไงก็จะบอกนะครับ ก็ขอติดตามกันไว้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ ลาไปก่อนครับ ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับ สุดท้ายนี้ สุดท้ายจริงๆนะครับ ขอให้เพื่อนๆได้เช่าพระแท้ทุกคนนะครับ อย่าได้โดนพระเก๊นะครับ นี่ครับ ดูพระแท้ไว้ครับ ยังไงท่านก็ช่วยเราได้ยามจำเป็นนะครับ สุดท้ายนี้ก็ ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ